สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม ไอเดน กันอีกแล้ว วันนี้เราจะมาเล่นเป็นคุณหมอหรือสมรศรีกันนั่นเอง ในวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นเป็นสมรศรีใช่ไหม เดี๋ยวเรามาตรวจ perk กันก่อนเลยดีกว่า อืม เอา perk ค่าเริ่มต้นที่เราเคยตั้งไว้ก่อนนะทุกคน เพราะว่าเวลาเพื่อนจุดเราจะได้เด้งปึงปัง เราจะได้เด้งปึงปัง โอเคทุกคนเรารอโหลดกันก่อนนะ น่าจะไม่นานเท่าไหร่ หรือเปล่านะ ถ้าเกิดเราอะเน็ตดีนะทุกคน แต่ถ้าเพื่อนเน็ตกากแล้วก็ไม่ค่อยไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เพราะแบบ โอ้ย โอเคทุกคนเจอเป็นด่านโบสถ์สีชาตินะ เดี๋ยวเราขอปั่นเครื่องนี้กันก่อนเลยดีกว่าทุกคน ปั่นยั่วๆเลยอะครับ ปั่นเลย เราก็จะต้องปั่นไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบ เอ้าหันมาเฉยเลย เดี๋ยวเรา เอ้า เอามาแล้ว เราจะดักไม้มันทุกคน เออ มัน เอ้า มันตีดักไม้ทุกคนไม่เป็นไร ฮิวก่อนนิดนึง พอฮิวเสร็จแล้ว จะพับหรือเปล่า พับเราก็วิ่งหนีนะทุกคนนะ เราก็เล่นหมอไม่ค่อยเก่งอะ แต่ก็พอเล่นได้พับไปก่อนทุกคนไม้นี้อันตราย มันพับ เอ้า อย่า อย่าเลิกลากสิเธอ เธออย่าเลิกลากได้ไหมอะสมรศรี นี่ไงล่ะ ไม่สวย หน้าเหมียนหมา เราก็ต้องไปฮิวตรงนี้ต่อนะทุกคนนะ ฮิว ฮิว ผู้ล่าอยู่ใกล้ฉันส่งบอกเพื่อนซะหน่อย เพื่อนจะได้ตั้งใจรีบปั่น แล้วก็หน้าแหกอีกหนึ่ง <laughs> หน้าแหกอีกแล้วอะครับ ก็หน้าแหกไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวเรามายึกยักกับมันก่อน อ่า เราก็จะวนกับมันให้มันตีดักไม้ไปเลย ใช่ไหม มันจะตีดักไม้ เอ้า มัน เออ มันไม่ตีนี่หว่า ไปแล้วจ้า โอ้โห โอ้โห number one จริงๆ เราจะพยายามไม่พับไม้นะทุกคน เพราะว่ามันตายอยู่แล้ว เราจะไม่พับไม้นะ เพราะยังไงก็ตายอยู่แล้วอะ ถึงพับก็โดนตีเบิ้ลอยู่ดี มันยังตีไม่โดนอีกอะทุกคน <laughs> มันเดอมาก โดนแน่ โดนแน่ ติด ติด ตึง ตึง ตายห่า เย้ ตายเลยนะทุกคนนะ <laughs> ก็กันนะ อืม เรามัน โอ้ย เก้าอี้ก็ใกล้เกิน คือแบบเราล้มเร็วจริงๆนะทุกคน เราต้องเลยบอกขอโทษเพื่อนไปเลย เดี๋ยวเราจะรอ น่าจะคาวบอยน่าจะมาดึงนะ ถ้าเกิดไม่ผิดอะ เครื่องเหลือสอง ทุกคนตั้งใจปั่นกันเกิน ทุกคนตั้งใจปั่นกันเกิน เพิ่งเริ่มมายังไม่ถึงสองนาทีเลยมั้ง หรือว่าถึงแล้วก็ไม่รู้อะ เฮ้ย คาวบอยจะมาแล้วทุกคน ตอนแรกเรานึกว่าทนายจะมาช่วย มองไกลๆอะนะ เพื่อนไม่ต้องมาดึงใกล้ ไม่ต้องใกล้ขนาดนี้ก็ได้ จะมั่นใจอะไรขนาดนั้น เออ ไป ไปเลยจ้า ไปเลยจ้า ขอบคุณนะ วิ่งต่อแล้วจ้า ไม่บล็อกด้วย เฟี้ยวจัด ไม่บล็อกด้วย เป็นไงล่ะ ขอโทษ เป็น เป็นการบล็อกที่ยอดเยี่ยมมากๆ แล้วก็ดึงเราไม่ได้แน่นอน เพราะว่าจังหวะเมื่อกี้เป็นจังหวะที่ฆ่าตัวตายสุดๆอะ โอเค โอเคทุกคนนั่งยั่วๆไปอีกหนึ่งเฟสที่สอง เฟสที่สองแล้วมาช่วยหน่อย คือแบบดูดิทุกคนดูเพื่อนดิ คือแบบ จะไม่สนใจจะปั่นอย่างเดียว จะปั่นเพื่อออกอย่างเดียวเลย เห็นเพื่อนคนนี้ไหมที่จุกให้ แล้วก็ตาย แล้วก็ไม่ ไม่มีใครมาช่วยนอกจากคาวบอยเลย โอเคทุกคนคาวบอยมาดึงแล้ว เอ้ยคาวบอยดึงออกทันสวย เดี๋ยวเราพับไม้อันนี้เลยดีกว่าทุกคน พับเลย เอาเพื่อน เราขอโทษ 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 เราไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะเมื่อกี้ เปล่าเลย ไม่ตั้งใจเลย ไม่ตั้งใจเลยจริงๆนะ เราไม่นึกว่าเขาจะมาทางนี้ เรานึกว่าเขาจะกระโดดหน้าต่างไปทุกคน เดี๋ยวเราขอฮิวก่อน เดี๋ยวเราจะไปฮิวเพื่อนอีกทีนึง ไอ้นั่นโดนตีตายหาแน่ เดี๋ยวเรารีบไปช่วยเพื่อนคนนั้นกัน ถ้ามันไม่เดินกลับมานะ รีบไปดีกว่าทุกคน เพื่อนอย่าเพิ่งจุดนะ แล้วเครื่องนั้นน่าจะเตรียมแล้วนะ ฮิว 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 เสร็จแล้ว ไปเร็วเพื่อนทางนี้ โอเค แล้วก็รีบหนีเลย อ่า เหมือนว่าจะไล่คาวบอยต่อนะ น่าจะไล่คาวบอยต่อหรือเปล่า จุดเลยเหรอ จุดเลยเหรอ เอาจริงดิ มันจุดเลยอะทุกคน <laughs> จุดเร็วเกิน เดี๋ยวรอเพื่อนไปเปิดประตู รอเพื่อนไปเปิดประตู เปิดประตู เอ้า เอ้า เปิดประตู เอาเราก็นึกว่ามันจะไอ้นี่มา มันดันเทมาเฉยเลย อ่ะ เดี๋ยวยึกยักกับมันตรงนี้แหละ เออ นี่แน่ ตีมาพับกลับไม่โกงอะครับ ก็มัน ก็มันหล่อเท่นะ เดี๋ยวยืนฮิวสักพักหนึ่ง ถ้าไฟแดงมารีบกระโดดเลยอะ ฟรึบ มา เท่ว่ะ ไปฮิวตรงนี้ต่อทุกคน ไอ้ ไอ้ ไอ้ตัวบ้านนี่มันมาทำไมเนี่ย อ่ะ ฮิวให้เสร็จ แล้วก็ถอน เอ้ย มันมาจากไหน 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 เอาไปก่อนเลยหนึ่ง อะไรเนี่ย มันมาจากไหนก็ไม่รู้อะทุกคน โอ้ย นั่นละงืดแท้ อ๋อ <laughs> หันมุมกล้องเด๋อเฉย อ่ะ อ่ะ หันกลับ อ่ะ ฮิว ฮิวอีก ฮิวอีก เดี๋ยวตายห่า เดี๋ยวเรารอ ฮันน่าจะหาเราอยู่นะ แต่หาไม่เจอ ฮันบอกเลยว่าอีนี่มัน <laughs> อะไรนักหนาเนี่ยใช่ไหม คือแบบก็จริงนะทุกคน น่ารำคาญมากเลยนะ ถ้าเกิดเป็นฮันอะ คือนี่ก็พับเอาพับเอาเลย ทุกคนเดี๋ยวเราพับอันนี้เลย เพราะมันเป็นจุดเสี่ยงตายสุดๆ อ่ะ เดี๋ยวเรากระโดดหน้าต่างสปรินต์ไปเลย ปิ้ว แล้วเราก็ฮิวหลังไม้อันนี้ จากนั้นเราก็เตรียมพับไม้ เตรียมพับไม้แบบนี้ ประตูเปิดยังวะ เอ้า เพื่อนตาย ประตูยังไม่เปิดอีก โอ้ ต้องไปประตูนู้นแล้วล่ะ ถ้าประตูยังไม่เปิดแล้วนะ รีบไปเดี๋ยวทุกคน รีบฉีกหนีออกมาจากมันก่อน ไอตัวผีอีก โอ้ย เหนื่อยใจ หนีเสือปะจระเข้ชัดๆ เจอตัว เจอหนีตัวนั้นมาก็เจอลูกเทพมันอีก โอ้ ปวดหัว โอเคทุกคน เดี๋ยวเรารีบไปฮิวเพื่อนก่อน เอาเพื่อน ทนายน่าจะฮิวโจรเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราไปฮิวคนนี้ก่อน เราน่าจะไปถอนหุ่นไหม ควรไปถอนไหม ฮิวเพื่อนให้เสร็จก่อนทุกคน เอ้า ไม่ไล่เฉย งงนะ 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 ไอตัวข้างหลัง เอ๊ะ เอ้ย เอ้า นึกว่ามันอยู่ตรงนู้น เอ้า เด๋ออีก เด๋ออีกแล้วหนึ่ง คนเดี๋ยวเรารีบฮิว รีบไปบล็อกเพื่อนกัน มาอีกแล้ว อะไรกับกูนักหนาเนี่ย อ่ะถอน แล้วก็ฮิว อ่ะ แล้วก็ถอน เอาเพื่อนตุย แล้วก็ เออเออเออ อย่า อย่า อย่านะ อย่านะ ฮิว แล้วก็ถอน หาถอน ถอน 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 แล้วเราเดี๋ยวเราบอกเพื่อนว่าเดี๋ยวเรามาช่วย อ่า ถอนให้เสร็จ อ่ะ เดี๋ยวเราลงไปช่วยเพื่อนกันเลยดีกว่า เพื่อนจ๋า ฉันมาแล้วจ้า เพื่อนจ๋า ฉันมาแล้วจ้า ถามจริง ไม่เห็นจริงดิ ว่าเพื่อนมันวิ่งลงไปแล้ว สงสัยฮันจะเลิกลักเกินไป เพื่อนหิวไหม หิวไหม เดี๋ยวสมอนสีหิวให้เอง เพื่อนไม่น่าจะไม่ยอมหิวนะทุกคน ให้หิวไหมเนี่ย ไม่ให้หิวด้วย เดี๋ยวเราหิวให้ หยุดสิ เอ้ย เฮ้ย ฮัน ฮันมาทางหลัง ฮันมาทางหลัง น่าจะไปดักด้านหน้านะ ถ้าเราว่านะ น่าจะไปดักด้านหน้านะทุกคน นี่ไงดักด้านหน้าจริงด้วย หลบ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 ให้เพื่อน ฟรึบ อืม ไม่โดนด้วย ฟรึบ ไม่โดนอีกแล้วด้วย <laughs> ไม่โดนเลยอะ อะไรนี่ มันเหมือนมันจะมาไล่เราอะ เอาจริง หมุนไปสักหน่อยจีไม่โดนอะดิ โดนแน่จังหวะเนี้ยทุกคน เออ ฮิว ฮิว แล้วก็พับไปก่อน ฮิว พับมันพังแล้วทุกคน รีบหนีก่อน พับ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  เดี๋ยวเราพับนะทุกคน พับก่อนก่อนที่มันจะเดินมา แล้วก็ฮิว เราก็เล่นหมอไม่ค่อยเป็นนะทุกคน อย่าว่าเรานะ ถ้าเราเล่นเด๋อก็แนะนำกันมาได้นะทุกคน เพราะเรารีบพับไม้สุดๆ ไม่งั้นตุยแน่ ไปหาหลุมออกกันดีกว่าทุกคน หลุมอยู่ตรงนี้หรือเปล่าไม่รู้ ไม่รู้อะนะ ไม่รู้ เดี๋ยวเราวิ่งไปประตูด้วย เผื่อ เผื่อมีคนไปเปิดประตูฝั่งนี้แล้ว หรือว่ายังไม่มีวะ หลุมอยู่ตรงนี้เปล่าวะ ไปดูดิ ไม่มีด้วย เท่จัง ประตูก็ยังไม่เปิด <laughs> ได้วนกลับแน่ บอกเลย เดี๋ยวเราไปจู๊กันต่อใน ในโบสถ์ดีกว่า ถ้ามันหาเจอนะ หาไม่เจอก็แล้วแต่ น่าจะฮัน น่าจะงงอะแหละ มันหายไปไหนวะ <laughs> ฮันเด๋อ หรือเราก็เด๋อด้วย นั่นแหละนะ หลุมน่าจะ หลุมน่าจะอยู่ตรงนี้แหละทุกคน เพราะเป็นที่ส่วนใหญ่ที่หลุมจะเกิดบ่อยมากตรงนี้ อ่า รอดแน่นอน หลุมอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ใช่ทุกคน หลุมเปิดแล้วด้วย โอเค number one number one นะ ตบมือฮะ อ่า อ่า ลงหลุมแบบหล่อเท่ครับ ฮะ รอดสิ โอ้